ลิซ่า blackpink เจ้าเม่สถิติล่าสุดภาพชุดว่ายน้ำสร้างประวัติศาสตร์โลกอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของเฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้ สำหรับสาวลิซ่าลลิษามโนบาลหรือที่รู้จักกัน ในนามของลิซ่าจากวง blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆค่ะกับยอดติดตามอินสตาแกรมของสาวลิซ่าทะลุ หกสิบสี่จุดสอง ล้านคนแล้ว ทั้งเต้นเก่งร้องเพลงเก่งถ่ายรูปก็สวยๆเรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ และสำหรับภาพชุดว่ายน้ำที่ลิซ่าได้โพสต์ลงไปเมื่อสองวันก่อนก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับทั่วโลก เพราะตอนนี้มีรายงานออกมาว่าโพสต์นี้ของลิซ่านั้นได้สร้างสถิติใหม่ มียอดไลค์ทะลุ สิบ ล้านไลค์บน อินสตาแกรมเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ K-pop ด้วยเวลา สอง วัน สี่ ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที เรียกได้ว่าเธอคนนี้เป็นเจ้าเม่สถิติโลกเลยล่ะค่ะ นอกจากยอดกดไลค์ทะลุ สิบ ล้านแล้วลิซ่า blackpink ก่อนหน้านี้มีรายงานว่า Guinness Book Guinness World Record ได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการว่าเพลงลาลิซ่าของลิซ่า blackpink คือศิลปินหญิงเดี่ยวที่มียอดผู้เข้าชมมากที่สุดผ่าน YouTube สูงถึง เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยล่ะค่ะ